นี่หลังจากที่มันหมดแรงแล้วเพราะมันไม้หวายแล้วเราก็จะเอานี้ไปทำ หลุดโค้ง
เฮ้ยทำไมครับ
ไม้เลี้ยว
เฮ้ยไม้เลี้ยว
เฮ้ยมองกล้องด้วยนะพยายามแบบ enjoy กับเพื่อนมา1 2 3อ้าวพูดดิ
action 1 2 3ลงไปก่อนนะ1 2 3สวัสดีครับอยู่กับช่องประถมเอ้า เอาไปอยู่กันเลยนะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เอาไปเป็นมุกไงอันนี้คือมุกเปิดแล้วอันนี้เราเล่นเปิดไปแล้วเอาไป
เหมือนเลย
เอาไป ใจเย็นใจเย็น
เอา3 2 1ว่า สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel
ประถมอินดี้
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งไปพี่
3 2 1ไปพี่1 3 2 1สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Baby Team ครับวันนี้อยู่กับรายการอินดี้ลี
วิว
อินดี้ลี
วิว
อินดี้ลี
วิว
ครับวันนี้เป็นหน้าที่ของชายฉกรรจ์นะครับได้มารีวิวของนะครับ แทนเราผู้หญิงทั้งหลายนะครับ ที่รีวิวไปซึ่งหลายคลิปมากเหลือเกินเขาไม่เห็นหน้าเราเขาถามแบบเอ้ยผู้ชายแบบ
ไปไหนกัน
เล่นซ่อนแอบกันอยู่หรือเปล่าอะไรครับ
อยู่หลังกล้องครับอยู่
เขาก็อยู่หลังกล้องนะครับ วันนี้เราได้มากี่กล่องครับไคโอ
3ครับ3
แกะเลยไหมพี่กั้งแกะเลยเนาะเอาแกะเลยนะครับ
ใครส่งมาก่อน
ครับกล่องแรกนะครับ จากคุณ ยุทธนา
จากจังหวัดอะไร
นี่
จากจังหวัดอะไร
นี่ผู้ส่งนี่
อย่าเถียงกัน
อ๋อจากจังหวัด ไม่มีเลยพี่ใช่ไหม
อ๋อไม่มี
ด้วยจากจังหวัดมันอยู่นี่
มือใหม่มือใหม่
รับนี่ผู้ส่ง
ไม่มีจังหวัด
นี่ไงจากปกแดงอ๋อไม่ใช่
ตำบล
ไม่ทราบที่อยู่ครับ
จังหวัดปวกแดง
เขาเขียนมาแค่นี้นะครับก็ส่งจาก คุณยุทธนานะครับ
แกะเลยครับแกะเลย
ทำไมวันนี้เราได้กันไกลอ่ะผู้หญิงเขาได้คัตเตอร์นะ
เอาเธอไม่เอากันไกล
คัตเตอร์อ่ะ
เธออย่ามาเรียกร้องสิทธิ์
เออว่ะทำไมไม่ตัดตรงกลาง
ตัดกล่องไม่เป็น
ไม่เคยรีวิวไม่เคยรีวิว
มือใหม่มือใหม่เขาเรียกมือใหม่
ใช่ไหม
มือใหม่แล้วเราจะไม่โทษใคร
เฮ้ย
เดี๋ยวไปเหยียบมึงเห็นนี่
มีตัว C ยี่ห้อมีตัว C
CMC
ทายถูกได้ไปเลย
แชมเปี้ยน
เอาไม่ใช่เหรอ
เห็นเสื้อ
คาซิโอ
คาซิโอ
คาซิโอครับ อะไรครับไคโอ
เขาส่งมาให้ใครอ่ะ ฮะ
ในแชทนี่นะครับ อะไรข้างใน
นาฬิกาครับ
นาฬิกาครับคุณผู้ชม
เฮ้ยจับก่อนแล้วจับก่อนแล้วไม่รู้แล้วไม่เข้ามาเอาอ่ะ
สวยอะรถโกด้วยสีรถโก
นี่ครับ
อย่าไม่โฟกัส
นี่ไม่ว่าไม่ใส่
โฟกัสละ
มันจะใส่โฟกัส
รู้สึกช่วงนี้นาฬิกาไม่ค่อยดี
ราคาครับ
เห็นราคาแล้วจะอึ้งเลย
ราคาอะไรครับ
3,900เลย
ฮะ
เขารักษาไว้อย่างดีเลยนะครับ
จริงเหรอ
จริง
พูดเป็นเล่น
เฮ้ย
ไม่เหมาะกับออมเล่น
ไม่เหมาะ
ออมดูแลดีๆนะ
เฮ้ยแต่มันก็มียี่ห้อไงนี่ครับคาซิโอนาฬิกากล่องแรกของพี่ยุทธยาเข้ามาเอาสิครับไม่เอาหรอกครับ
มอบ
เก็บให้น้องเนี่ยชื่อใหม่
ขอบคุณด้วย
ใครใครของมันเป็นของ
พี่ก็ชื่ออะไรนะ
พี่ยุทธนาครับ
เมื่อกี้ยุทธยาเธอ
อ๋อเหรอ
หวานผักหวาน
น้องหนูน้องหนู
ขอบคุณด้วยครับ
ไปกล่องที่สอง
ขอบคุณแทนน้องๆด้วยนะครับ
ครับ
เราไม่ได้ ไม่คลิป
ดึงดราม่าเฉย
คลิปนี้ลงนี่มาเต็มอ่ะใช่ไหม
ตรงนี้
อะไรมา
อะไรดราม่าดราม่า
นายทิติพันธ์
มาเต็ม
อะไรเอากล่องต่อไปเลยเหรอ
นายทิติพันธ์
สีสวง
เธออ่านเสียงที่มัน monotone ได้ยินเสียงใหญ่อย่าอ่านในลำคออ่ะ
อ๋อ เอาไหม
กล่องที่สองกล่องที่สองอ่ะกล่องที่สองใคร
เฮ้ย
กล่องที่สองคือทิติพันธ์
นาย
นายนาย
นายทิติพันธ์นะครับ จากจังหวัด
ไม่มี
ไม่มี
แดง
ไม่มีเบอร์
จังหวัดระยอง
ไม่นี่ของแม่คุณหมู
ครับ แกะเลยนะครับ
แกะทางนี้ ไม่โตเลยแย่อยู่เล่นมุกวะเนี่ย ทำไมไม่เตรียมก่อนอ่ะ
เขามาแย่อยู่คืออะไรวะ
แย่อยู่คือแบบแย่เราแย่อยู่
ก็ยังแย่อยู่มัน
ยังแย่อยู่อ่ะ
ก็มันแย่
คนอื่นอยู่ไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ก็แย่อยู่ อะดาดาเนี่ยนาทีเนี้ยมาทำเป็นเงียบแล้วบอกให้ส่งมุกใช่เออ
ไม่กำลังจะเล่นต่อไม่
จำเอาไว้
ไม่ใช่ที่อยู่ของสัตว์เหรอ
ทำไมอ่ะ
แย่อยู่ คือแย่ครูแย่ใช่ไหมครับ
ครูหมูไม่ได้ช่วยเลย
เออแกแบบใช้กันมันต้องกอดกล่องขาดๆนี่แหละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยไนกี้ไปแต่ไกลเลย
เสื้อขาด
ไม่ต้องถามแล้วว่าของใคร
จริงเหรอ
อ่านก่อน
อะไรมาอ่าน
ไม่ต้องอ่านหรอมั้ง
พี่เป็นแกะต่อ
น่าจะของโอ่
ปั๊มปั๊มปั๊ม เฮ้ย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  เอาเดี๋ยวนะใครใส่เสื้อเหลืองมีลุ้นใครใส่เสื้อเหลืองมีลุ้น ใครใส่เสื้อเหลืองมีลุ้นใครใส่เสื้อเหลืองมีลุ้น
ช้าง
ไอตอง
เอาแล้วครับ
โอ้โห
ให้ น้องตอง ให้น้องตองทั้งหมดรองเท้าเสื้อ2ตัว FC สักแก้ว จากพี่ไอซ์ ติดตามน้องตลอดวงแต่วง
อุ้ยเดี๋ยวนี้มาแรงว่ะเดี๋ยวนี้มาแรง
ฟอร์มมาเราอ่ะ
เนี่ยขับมอไซค์ปุ๊บหลุดโค้งเลย ก็แซงทางโค้งไงหลุดโค้งไปเลยข้าม เฮ้ยโชว์หน่อยใส่โชว์หน่อย
โชว์ใส่โชว์เฮ้ย
สักหน่อยสิแม่
ฟิตเนสไงฟิตเนสไง
สวยอย่างนี้แหละสวย
เสื้อสองตัว
ใส่เหรอ
ใช่เหรอหมดยัง
ใส่
ผีคู่กับเสื้อ
โชว์เสื้อก่อน
ผีเสื้อ
เออผีเสื้อไงผีเสื้อก็คือสิ่งที่สวยงาม
โอ้ยเสื้อยังสวยเลยครับ
ใส่ ดูดีค่ะ
อะไรอะไร
ฮะ
อะไรตอนจะไปฟิตเนส
มันเป็นของจีนหรือเปล่า
ใส่ได้40
มันยังไม่มีหน่วยบอกคำว่าบาทเลยมันใช่หรือเปล่า
คนโทรมาคนโทรมารับสายหน่อย คนโทรมารับสายหน่อยโน
ส่งมาแล้วก็เล่น
แมวเหมียว
เฮ้ยแก่เลยเนี่ย
เมียวเมียวเหงาทำ
ตองหมดเลยเหรอ
ตองหมดเลยครับ
อุ้ยแต่นี่เขามา
ตองจะมาแรงไปไหนเนี่ยฮะเพราะเขาชอบ reaction ตองเวลาได้ของไง
เอากินกระ
ไม่บอกไม่ได้เห็นแมวเห็นแมวเลย
เมียวเมียวทำไม
อะไรอ่ะตัวหอมมาก
พี่มัน react ทำไม่ได้
ใส่ S เลย
ไม่ใช่แล้ว
ไข่ดาวใส่ไม่ได้
ใส่ S ใส่ไม่ได้ ได้อยู่ได้
ได้อยู่
นี่สวยสวยตองอีกตัวนึงอ่ะ
ตัวนึง
ตัวนี้สวยอยู่
ไม่ตองเขาชอบใส่
ตัวนี้
3XL
มีคนบูลลี่มาปีละสอง
รองเท้า
ไป
พี่เดี๋ยวคนโยนของ
เรามาดูกล่อง
กล่องสุดท้ายนะกล่องสุดท้ายของค่ำคืนนี้
กล่องสุดท้ายผู้ส่งชื่อ อันนี้จะแบบถ้าเกิดไม่เข้ากับผู้ร้ายเลย
ทำไม
อัศวิน ไม่ต้องเล่นแล้ว
ไม่ร้อยชงเลยอ่ะ
ไม่บอก
นะครับกล่องนี้ผู้ส่งชื่อคุณอัศวินนะครับ
อุ้ย
ชื่อก็เฮ้ยอันนี้ไม่มีจังหวัดอีกแล้วส่งมารอบนี้ขอจะลาเลยครับ
ไม่ยะลา
ไม่ไหว
ไม่เจ๊เออไม่
เฮ้ยแต่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่แหละใช่
ไม่แข่งโป๊กเลยข้างใน
น่าเป็นแบบติงเต้งเลยแบบเนี้ย
แกเลยนะครับ
ขิมว่ะ
คุณอัศวินจากจังหวัด ยะลาจังหวัดยะลา
เขามีที่แกะกล่องก็ไม่แกะดีๆเนาะ
เออน่าจะ
เฮ้ยมันซ้อนสองมันซ้อนสอง
แกะเลยอีกเลยเอ้า
โดนจับเลย
ใครจะกันทำไงเว้ย
ใครบอกคีย์บอร์ด
สองมัดด้วยแก
ใครบอกคีย์บอร์ด
แกทั้งมัดนึงแล้วกัน
เราต้องโดน
เอาอันนี้มาให้ครูตีนักเรียนนะครับ
ไอ้หูตีเด็ก
น่าจะจำตอนที่ครูบอกได้ว่า
สวยสวย
นี่ก็
ดัดไม่ได้หรอ
ตัดมาใหม่เลย
อ๋อครับนี่นะครับไม่ไหวนะครับ จากพี่อัศวินนะครับ
มันหลุดด้วย
จังหวัดยะลาเคยส่งมาให้เราตั้งแต่โอ้โห
โอ้โห
เกือบปีแล้ว
ตั้งแต่ขออ่ะขอกันเฮ้ยเมนนี่ครับไม่ไหวนะครับ เป็นไม่ไหวแบบ
ดูพี่ดู
รู้สึกไม่ค่อยดีเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่ไหว
ส่งมาให้สองมัดเลยนะครับ
อยากได้ตัวนี้สุ่มยังไงไม่ได้
ครับสองมัดเลยครับ
อันนี้เมื่อวานผมสุ่มได้
อันนี้น่าจะแบบ
ไม่ไหว
ครูจะทำปกคลิป
ไม่ไผ่
ไม่ไหวก็พังนะ
ผมไปแลกบัตร
อะไรอ่ะ
เนี่ย
เอานั้นมันหลุดมาเหรอ
นี่หลังจากที่อันนี้มันหมดแรงแล้วนะเพราะมันไม้หวาย เราก็จะหลุดโค้งเลยทีนี้
ทำไมครับ
เออเพราะว่าเราจะเอาอันนี้ไปทำไม้เลี้ยว
ต่อเลย
ไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวไม่เลี้ยว
ต่อเลย
ไม้เลี้ยวดิ
อ๋อไม่
เช็คสองปีหนึ่ง
เออนี่หลังจากที่มันหมดแรงแล้วเพราะมันไม้หวายแล้วเราก็จะเอานี้ไปทำหลุดโค้ง
เฮ้ยทำไมครับ
ไม้เลี้ยว
เฮ้ยไม้เลี้ยวนี่ครับสองมัดเลย เหมือนกันเป็นไม้ไหวจากจังหวัด
ยะลา
ยะลาพูดใต้พูดไง
ยะลา
ยะลายะลา
ยะลา
ยะลาไปไหนอ่ะ
ยะลา
เฮ้ยถึงใต้แล้วอยากกินเนี่ยไอ้ขนมอะไรนะ
ขนมลา
เออใช่ไหมไอ้ที่มัน
ขนมม้าไม่มี
เหลือง
เหลือง
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนครับ
เก่าเมื่อ7 เดือนที่แล้วเรากิน
ขนมลา
ปากกอง
มดขึ้นก่อนลาขึ้นอีกมั้ง
ใช่
หวานมันหวานนะออกหวานกินไป
ครับวันนี้ก็หมดแล้วนะครับ เป็น3กล่องนะครับที่ส่งเข้ามาขอบคุณครับ
ให้พวกเรารีวิวขอบคุณค่ะ
นะครับซึ่งไม่รู้จังหวัดเลยนะครับวันนี้
รู้แต่จังหวัดระยา
รู้แต่จังหวัด
ยะลา
ของพี่อัศวิน
ใครมาใครมาใครมา
เฮ้ยมีคนมา
เฮ้ย
ยา
ดารามาเยี่ยมเปิดหน้าเปิดหน้าเปิดหน้า
เปิดหน้านะครับ
เปิดเอาใส่กลับเหมือนเดิมนะครับใส่กลับเหมือนเดิม
พี่ค่ะ
อ้าววันนี้เราได้มั่วซั่วแบนอย่างพวกเองเขาเรียกวันนั้นมีคนแซวว่าพวกเองเป็นรุ่นป้าเนี่ยพวกเองเนี่ยเพราะว่าหลังจากที่จุ๋ยมาเขาเรียกพวกเองว่ารุ่นป้าแต่ถ้าพวกนี้มาร้องเพลงกับกูเขาเรียกรุ่นอะไรรุ่นใหญ่
รุ่นทวดเลยอ่ะ
รุ่นพ่อ
ข้ามพี่กังดิ
เฮ้ยอย่าเพิ่งกลับนะเดี๋ยวเล่นมั่วซั่วแบน
เฮ้ยเป็นรุ่นน้องเป็นรุ่นน้องคนนี้เป็นรุ่นน้อง
เรา
คนนี้แก่กว่า
เมื่อไหร่เราจะได้ไปกินเนื้อ
ครับก็จบไปแล้วนะครับ3กล่องมี
พี่ก้าวก็แก่ไป
เฮ้ยเราอย่าเล่นหลังดิเราอ่ะ
มีอะไรบ้าง
ครับก็จบไปแล้วนะครับ3กล่องวันนี้นะครับมีของพี่
ยุทธนา
พี่ยุทธนา
พี่กิติพันธ์
พี่กิติพันธ์
แล้วก็พี่อัศวินนะครับ
พี่อัศวินนะครับ3คนนะครับส่งเข้ามาวันนี้ก็หมดแล้วนะครับ3กล่องก็วันนี้อย่าลืมกด
ไล
ค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วต้องพูดเหมือนพี่กังแล้วก็ไปติดตามแฟนเพจนะครับที่ Facebook นะครับประถมอินดี้แฟนเพจแล้วก็ช่องรองของเรา Baby Tip by ประถมอินดี้นะครับ
แล้วก็ลองมาอีกนะครับช่องครูหมูงูงูปลาปลาครับ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
แล้วก็รองอีกคือ KP ก้างเพลงนะครับแล้วก็ลองมาอีกใช้ O N I P แล้วก็ลองอีกนะครับเพลงโอเวอร์นะครับ
ลองอีก
แอมบีซี่
แล้วก็ลอง
ลองอีก
นะครับ
แล้วก็3
สามสาว
สามสาวหาวตลอดนะครับ แล้วก็สาม
สามกอ
สี่กอ
อะไรคุณพูดชื่อไม่ถูก
อะไร เขาทำไมสามกอพอ
ประกอบสามกอค่ะ
เออประกอบสามกอพอ
มันจะกดปิดคลิปตอนที่ได้ช่องกัน
ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ